สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับนะ พามาชมนี่ครับ รถตัดอ้อย รองอ้อยนะครับผมดูครับรองแม่ลูกเลยนะ เป็นไดครับ จิก้าออนิวหล่อจริงๆครับ คันนี้นี่เป็น 6Z นะครับผม โอ้ นี่ครับ กับทีมงานไร่มหานคร กับเคสนะครับผมเคส 7,000 นี่ครับ พาเดินชมไปดูไปเรื่อยเลยนะ ให้ไปดูว่าวิธี เขาทำยังไงถึงจะลองแม่ลูกได้อย่างนี้ โอ้ แล้วก็พามาดูวิธีกลับลำด้วยนะ กลับลำยังไง ที่อื่นใช้รถไถนะครับผม แต่ที่นี่นี่ลองแบบนี้เลยครับแบบนี้ เนาะ โอ้จาบหลายครับ นี่ครับไอ้อ้อยก็ล่องก็ยาวๆหน่อยครับผมประมาณ500 เมตรได้มั้ง <laughs> โอ้ยาวจัดเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูตอนกลับลำครับผมว่ากลับลำยังไงนะ มาดูครับนี่ครับสุดหัวล่องแล้วนะ สุดหัวล่องดูดิว่าเขาจะกลับยังไง ให้ท่านผู้ชมได้ดูโอ้ลูกก็ใหญ่ แม่ก็ใหญ่นะเริ่มเทิมครับ กับเจ้าจีก้าออนิว ดูครับ อันนี้ครับโดยอาจารย์เตี้ยนะครับผมดูแล้วอาจารย์เตี้ยเขาจะ ไปทางไหน ดูครับวิธีถอยนะ ถอยไปแล้วครับ ดูซิว่าเขาจะไปทางไหนเอ่ย ขาวๆนวลๆแบบนี้เลย ให้ดูครับว่าจะไปทางไหนยังไง นี่เขากลับกันแบบนี้ครับ ต้องเหมาะสำหรับแปลงใหญ่เท่านั้นนะครับผม ที่อื่นเขาใช้รถไถนะครับ ที่นี่นี่แม่ลูกลองเลย จับหลาย นี่ครับแบบนี้นะครับ แต่ต้องฝีมือนะครับในการขับนี่ นี่ครับเลี้ยวแบบนี้เลย ไม่นานเลยนะครับ ลองแป๊บเดียวเต็มเลยนะ ประมาณแม่ลูกนี่ประมาณชั่วโมง ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะ ถ้าล่องยาวๆแบบนี้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าปุ๊บก็ไปเลยครับ ลองจนเต็มแม่ลูกเลยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าลองแค่นี้นะ ไม่มีปลดนะ เดี๋ยวลองนี่ใส่ตัวแม่นี่พอดีแล้วนะ เดี๋ยวเอาตัวลูกเต็มปุ๊บไปปลดแล้วก็เอาแม่วิ่ง เนาะ ประมาณนี้นะครับผม โอ้ถือว่าไวนะคล่องตัวครับ ตัดวันหนึ่งนี่ 4-5 พ่วงนะ นี่ได้3พ่วงเนาะอีกพ่วงหนึ่งกำลังจะมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ